เดินออกกำลังกายกันครับผม เช้าๆฮะไม่ค่อยหนาวแล้วครับวันนี้ยี่สิบองศา ยี่สิบองศาครับผม อากาศก็ดีมากเลยนะฮะอากาศดีมากเลย ถามว่ามีมีหมอกไหมก็มีน้ำค้างก็มีนะครับแต่คราวนี้ อาจจะเป็นในลักษณะหนาวมาหลายวันแล้วปรับตัวเข้ากับอากาศได้จับภาพนะครับมองไปในไร่นะครับผม นี่ด้านบนครับด้านบนช่วงเช้า ไฟยังติดอยู่เลยนะครับ ดูหลังร้านมาก็พามาชมหน้าร้านตอนช่วงเช้าๆ เมื่อคืนก็มีการลงต้นไม้เพิ่มเติมนะครับผมเป็นกลุ่มไม้ผลนะครับ อ้าวสุนทรีไปไหนมา ไปไหนมาหนาวว่าโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> สุนทรีก็วิ่งมาหามาหยอก แล้วเอาเสื้อสักตัวไหม เอาเสื้อสักตัวไหม ป้อมก็มาหยอกกัน